สวัสดีครับ ผมเอกอูตะเภานะครับ พอดีว่าวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดถ้ำเขาน้อยหรือชาวบ้านเขาเรียกกันว่าวัดหนองตะปูนอะไรครับ เป็นอีกที่หนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวกุยบุรีไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่คือหลวงพ่อสีเมฆอะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมข้างบนว่าเป็นยังไงครับ ขึ้นไหวหรือเปล่าเนี่ยกระไดสูงจัง
ก็ที่นี้ก็เป็นที่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งครับที่ คนกุย ที่เมืองกุยบุรีเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยมาไม่ค่อยรู้จักครับข้างบนก็มีพระธาตุด้วยนะฮะเนี่ย ก็ขึ้นไปก็ ไม่สูงมากเท่าไหร่นะเป็นภูเขาเล็กๆนะครับเป็นวัดถ้ำเขาน้อยนะครับส่วนด้านล่างอ่ะ ด้านล่างลงไปเนี่ยจะมีทางขึ้นเข้าถ้ำแล้วถ้ำมันเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปขึ้นไปดู พระธาตุกันก่อนครับแล้วจะ พาไปถ้ำกันนะครับ ก็เดินดีครับขึ้นมาเรื่อยๆมันเริ่มเริ่มที่จะชันนะฮะ ถึงไม่สูงแต่ก็เหนื่อยนะครับเพื่อนๆดู
ก็
เหนื่อยยัง
ตัวผมเองผมยังไม่เคยขึ้นไปเลยนะครับ เนี่ย
อ่าเห็นไหม
มาเที่ยวอยู่แต่ข้างล่าง
บางคนน่ะ
เนี่ยครั้งแรกเลยนะครับ บ้านอยู่นี่แท้ๆครับ
ครับ ผมก็เคยมาครั้งหนึ่งตอนนั้นน่ะเขาเพิ่งสร้างมาใหม่ตรงนี้นะครับ
ผมมาที่นี่ประจำแต่ไม่เคยขึ้นเลยนะครับ
บางคนไม่รู้ว่าข้างบนมีพระธาตุสวยนะครับ
โอ้ย
เฮ้ยเอาเรื่อง
เอาเรื่อง
เหนื่อยเหมือนกัน
ตึงหน้าขาแล้วเนี่ย อ๋อนี่มีที่พัก
เดินต้องระวังหน่อยครับข้างบนนี้ ลมเย็นมากนะครับ แต่พูดตรงๆนะครับเหนื่อยเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่ได้ อ่ะใช้เวลาเดินขึ้นมาประมาณห้านาทีครับ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปต่อจะถึงแล้ว อีกชั้นหนึ่ง นี่มีซอก หินสวยงามนะครับเนี่ย ข้างล่างนี่คือน่าจะเป็นโอ้เหมือนถ้ำ
โอ้ยสวยเลยเว้ย
อะไรโอ้โห ตอนนี้เราก็ ถึง พระธาตุนะครับเจดีย์นะฮะ ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวพาชมเมืองกุยบุรีครับ เมืองหนองตะปูนะฮะเนี่ย นู่น
สวยครับ
เขาแดงอยู่นู่นนะ เนี่ยฮะนู่นเขาแดงอยู่นู่น เนี่ยสวยงามมากเลยครับเนี่ยข้างล่างเป็นหมู่บ้านหนองตะปูนนะครับ กุยบุรีนะครับ อันนี้คือ หลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่อสีเมฆครับ
นี่ นี่นะครับ
มีเหรียญออกมารุ่นหนึ่ง พอดีเดี๋ยวเหนื่อย
ตัวใหญ่มากเลยครับ แต่ลมนี่เย็นเลยครับเนี่ย เป็นทิวทัศน์สวยงามนะครับเห็นทั้งเมืองกุยนะฮะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอกพาไปตรงนู้นดิ
อ่าเดี๋ยวมาดูวิวทางนี้นะครับ
ถ้าพระอาทิตย์ตกผมเออ ถ้ามาช่วงเย็นนะครับพระอาทิตย์ตกอะ
โอ้ดูนากุ้งดิ
ทางด้านนี้จะสวยงามมากครับพระอาทิตย์ตกอะ สีส้มสวยงาม เนี่ยฝั่งนู้น
เออนากุ้ง
หมูฝั่งนู้นเป็นนากุ้งครับ เนี่ย โอ้ภูเขา อย่างชุมย่างซื่อเลย เดี๋ยวพักเหนื่อยนิดนึงอาจจะหอบหน่อย รีบขึ้นรีบเดินไว แต่ตรงเนี้ย ต้นไม้ทึบหน่อยก็อาจจะไม่ได้เห็นวิวทางด้านล่างเนี่ยฮะหน้าวัด จะเห็นนิววิวชัดๆก็คือทางด้านหลัง ของเจดีย์เนี่ยฮะเฮ้ย ด้านหน้าหรือหลังเนาะทางด้านหน้าของทางขึ้นเนี่ยครับของเจดีย์นะฮะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆก็ ลองมาเที่ยวชมก็ได้นะครับ วัดถ้ำเขาน้อยนะครับหรือคนพื้นที่ก็วัดหนองตะปูนอยู่ที่หนองตะปูนนะครับ เนี่ย เป็นสถานที่สวยงามอีกที่หนึ่งมาถ่ายลงถ่ายรูป ได้นะครับ
นี่ครับแล้วเป็นเหรียญนะครับ
เดี๋ยวเราจะพา ไปดู อี พี สอง ไปดูถ้ำกันนะครับเดี๋ยว อี พี หนึ่งแค่นี้ก่อนนะครับ พักแป๊บหนึ่งเหนื่อย